ท่านผู้ชมคะเราไปต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ของเรากันบ้างกับงานกฐินพระราชทานของเราในปีนี้ค่ะ
ครับก็ตามที่สพฐนะครับขอพระราชทานไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดวิเวกวายุพัดตำบลคลองกิจอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับทุกท่านสามารถร่วมอนุโมทนาทรัพย์ได้ที่ตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะกับบัญชีออมทรัพย์ของกรุงไทยนะคะเลขที่บัญชี ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ สี่ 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 เจ็ด สาม ห้า นะคะชื่อบัญชีกฐินพระราชทานสพฐปี หกแปด นะคะเมื่อท่านร่วมทำบุญแล้วนะคะน้องแม็กก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ส่งหลักฐานในการที่จะร่วมอนุโมทนาเพื่อเราได้ออกใบอนุโมทนาบัตรให้นะคะมาร่วมการสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันกับกฐินพระราชทานของสพฐในปีนี้ไปกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะและที่สำคัญเนาะอย่างที่บอกกันอย่าลืมตอบแบบสอบถามเพื่อพัฒนารายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐของเราด้วยนะคะตอบกันเข้ามาเยอะๆเราจะได้พัฒนาตามความต้องการของผู้บริโภคหรือว่าท่านผู้ชมนั่นเองนะคะสแกน
ครับ ครับผม
คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยแล้วก็ร่วมกันในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนารายการของเราด้วยค่ะ
ครับผม
เลขหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะนั่นก็คือกิจกรรมนะคะสพฐ
วิ สพฐ
ไทยฮอนด้า
ครับวิ่ง
ค่ะ
สามสิบเอ็ด ขาสามัคคีปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
ก้าวกล้าสามัคคีสัญจรทั่วไทย
อืม
ชวนเด็กไทยโชว์พลังสามัคคีพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ
ใช่ค่ะก็ขยายเวลารับสมัครไปจนถึง สิบห้า พฤศจิกายนคือให้น้องๆได้มีเวลาฟิตซ้อมกันนะคะรายละเอียดขึ้นอยู่หน้าจอณขณะนี้เลยสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code เข้าร่วมในการสมัครการแข่งขันนะคะแล้วก็รอรับสายรัดข้อเท้าเพื่อใช้ในการฝึกซ้อมนะคะรวมไปถึงนี่เลยดูในเรื่องของระเบียบแล้วก็การส่งทะเบียนนักกีฬาไปได้ที่อีเมลใน inbox นี้เลยนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข
ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ หรือ inbox ทาง Facebook Honda สามสิบเอ็ด เล็กนะครับ
ใช่ค่ะก็ Honda สามสิบเอ็ด ขานั่นเองนะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่บอกได้เลยว่าทำกันมาเป็นประจำในเขาเรียกว่าปีที่
ครับผม
ยี่สิบเอ็ด แล้วอะยาวนานมากๆนะคะแล้วก็ได้เห็นถึงเขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียกความสามัคคีของเด็กๆนะเดี๋ยวถ้าการแข่งขันนี้จบค่ะน้องแม็กเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศมานำเสนอให้แก่ท่านผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะคะกับภาพบรรยากาศที่น่าสนุกนะคะกับ
ครับ
Honda สามสิบเอ็ด ขาของเราในครั้งนี้